เอาล่ะสวัสดีนะครับ ก็เมื่อกี้ ไม่มีอะไรหรอกลงคลิปไปนิดหน่อยนะ อันนี้เป็น EP part 2คือการตายสุดพิศวงนั่นเองนะ การตายแรกนะ ก็การตายแบบมีดซามูไรนั่นเอง โอ้ยโปรแกรมอัดแหลกอีกแล้ว รอสักครู่หนึ่ง <laughs> นี่ไงนี่ไง ไม่ นี่ไง นี่หัวขาดเลย เอาละไป โอเคละอันต่อไปมันคือการถูกยิงด้วยอาวุธปืนนี่อาวุธ ออโต้ ขอโทษนะเมื่อกี้พูดคำว่าการตายไม่ทัน แล้วก็ไปอันต่อไป การตายที่ระเบิดนั่นเองเยี่ยมเลย ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ดับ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  ต่อไปรวมกับอันนี้ด้วย ไปกันตายอันต่อไป โดนไอพ่นนั่นเอง ยิงเลย <laughs> กระจุยเลย เห็นไหมกระจุยเลย โอ้ my god กระจุยเลย ไปกันตายอันต่อไปเลย การตายอันต่อไป นั่นก็คือ โดนใบพัดไงโอ้ไปนู่นเลย ไปการตายอันต่อไปเลยฮะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลยฮะทีนี้ การตายอันต่อไปก็คือโดนเครื่องบดนั่นเอง เครื่องบดล้อรถนะ สมมติว่าคุณโดนชนอะไรแบบนี้ ขึ้นไป โอ้โหแรงมากเลยทุกคน ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะแต่คลิปยังไม่จบนะอย่าเพิ่งกดออกนะ โอเค ไปการตายอันต่อโอเคล่ะการตายอันต่อไปการตายด้วยขวดนั่นเอง เห็นไหมขวดน้ำขวดชา ไปเรื่อยๆ เรียบร้อยฮะตายเอาซ้ำด้วยซ้ำ โอเคละไปการตายอันต่อไปเลย โอเคละอันต่อไปคือปืน ยิง จบไปแล้วอีกคนหนึ่งโอเคนะก็ไปการตายอันต่อไปก็คือโดนอันนี้เงียบนั่นเองกับดักนั่นเอง เรียบร้อยเป็นไงแรงมากเลยโอ้โห ไปอันต่อไปเลย โดนระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองเอาไว้ แรงมากเลย โอเคมันแรงเกินไปเดี๋ยว YouTube แบนก็ ไปกันตายอันต่อไปเลย อันต่อไปคือ Atomic Bomb คือกดทีเดียวคือหายทั้ง map เลยนั่นเองเดี๋ยวมาลองกดดูกัน หายทั้ง map ง่ายๆอย่างนั้นแหละ ไปกันตายอันต่อไป ก็ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นขวดนั่นเองปาใส่ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว ฮ่าฮ่าอันนี้ก็เป็นการตายอันสุดท้ายแล้วนะ ก็ อย่าลืมไม่ว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปให้ด้วย เพราะตอนนี้ผู้ติดตามเนี่ยน้อยมากเลยนะคนดูส่วนหนึ่งเนี่ยไม่กดติดตามเลย คนดูได้เยอะมาก แต่ว่าไม่มีใครกดติดตามเลยก็ดังนั้น ก็เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามกันด้วย โอเคละ เดี๋ยวไปแล้ว โอเคละอย่าลืมกดไลค์ย้ำเลยนะกระทืบไลค์เลย ไปแล้ว